สวัสดีครับ ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ ผมก็ได้ไปดูเพื่อนๆนะที่ชวนไปดูว่าเออขอแนะนำคำปรึกษาก็ไปนะฮะที่ว่ามันพอไปได้ครับก็ไป มีมีคนเข้ามาติดต่อเยอะพอสมควรครับ ผมก็ไปดูเป็นเป็นประโยชน์ทางวิความรู้ที่เรามีเท่าที่มีนะฮะ เวลาเขาเทพื้นเทเสาหล่ออะไรผมก็แนะนำว่าการเทเสาเทพื้นเทคานก็ดี เทคานวางแผ่นสำเร็จหรืออะไรก็ดี จะเทเสาจาก จากเตาหม้อขึ้นมาจาก footing ขึ้นมาก็ดีอะไรก็ดีเนี่ย จะต้องเทให้เสร็จในวันเดียว นะฮะ เราจะเทด้วยโม่ หรือว่าจะซีแพคก็ได้ แต่ต้องเสร็จในวันเดียวนะฮะอย่าไปเทให้มันมีว่าไม่เสร็จพรุ่งนี้เทต่อเนี่ยคอนกรีตจะไม่ค่อย ไม่ค่อยติดไม่ค่อยสนิทนะพื้นเนื้อมันจะไม่ค่อยสนิทเท่าไหร่นะ จะต้องเทเสร็จในวันเดียวพวกเสาพวกคานนะฮะ เมื่อคานเสร็จ เราก็วางแผ่นสำเร็จ ก็มีมีนั่งร้านเป็นไม้ข้าวก็ดีหรือเป็นเหล็กรุ่นใหม่ก็ดี เขาก็จะรับเว้นช่วงๆไว้ แต่แผ่นสำเร็จเราเทพื้นบ้านนี่ต้องเว้นระยะให้ได้นะ สักประมาณ สองอาทิตย์นะถึงค่อยค่อยแกะออกมานะฮะ แล้วไม้ตู้เราก็ค้ำไว้อย่างนั้นนะครับ ผมก็แนะนำว่า อย่าไปเททีละช่วงเพราะการเทละช่วงเนี่ยมันไม่ไม่ไม่ ไม่แข็งแรงนะปูนมันไม่ต่อเนื่อง แต่ถ้าเกิดคุณฉาบได้คุณฉาบทีละช่วงนี้ได้แต่ว่าคุณเทพื้นด้วยคอนกรีตเนี่ย ไม่ได้ให้ต้องให้เสร็จนะฮะ อย่างกรณีตึกใหญ่ๆเนี่ยที่เขาเทพื้นเนี่ยนะ ขึ้นไปไม่ถึงไม่ทันเนี่ยเขา ต้องสั่งรถมาเลยฮะ ส่งด้วยท่อขึ้นไปเลย คือเทเช้าเย็นนี้ต้องเสร็จหมดทุกอย่างเรียบร้อยหมดมันจะเป็นผืนเดียวกันหมดนะครับ เพราะคอนกรีตนี่แปลกถ้าเผื่อเรามาเท ต่อกันเลย มาเสริมอะไรนี่ไม่ค่อยอยู่แล้วครับ จะต้องทำให้เสร็จในวันเดียวกันเลยครับ คือ รวมทั้งเสาทั้งคานทั้งทั้งปูแผ่นสำเร็จจะเทพื้นแผ่นสำเร็จด้วยไม้เมตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่ต้องให้เสร็จในวันเดียว แต่ถ้าเผื่อเราไม่เสร็จพื้นที่มันยาวก็อาจจะเหลือเป็นช่วงไว้ได้ นะแต่แต่ในพื้นที่ที่เราจะทำนี่ต้องให้เสร็จเลย อย่าไปเทซ้อนกันสองชั้นอย่างนี้เท ยาวไปเลยครับ ผมก็ได้เรียนสิ่งที่เป็นประโยชน์ตรงนี้ให้เพื่อนๆได้ทราบครับผมช่างปานเมืองนนท์ครับ